บทที่ สี่ รายจ่าย รายรับ รายจ่าย รายรับ สำคัญต่อการทำเกษตรอย่างไร เกษตรกรส่วนใหญ่ทราบถึงสถานการณ์การทำเกษตร แต่ยังไม่ทราบถึงสถานการณ์การเงินในภาคเกษตรของตนเอง ว่าที่ทำอยู่ให้ผลตอบแทน ขาดทุน หรือได้กำไร เนื่องจากยังขาดการจดบันทึกที่สม่ำเสมอ จึงไม่ทราบว่าธุรกิจเกษตรที่ทำอยู่ดีหรือไม่ การจดบันทึกจะทำให้เรารู้รายจ่าย รายรับในการทำธุรกิจเกษตรที่ชัดเจน รู้สถานะของธุรกิจที่ทำอยู่ จากข้อมูลที่จดบันทึก ทำให้ทราบค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับปัจจัยการผลิตและบริการต่างๆ เช่น ค่าปุ๋ย ค่าน้ำมัน ค่าเครื่องจักร และค่าแรงงาน อีกทั้งยังทำให้เราสามารถใช้ข้อมูลดังกล่าว ในการวางแผนการเพาะปลูก การซื้อปัจจัยการผลิต การจ้างแรงงาน เปรียบเทียบแบบรายปี หรือตามฤดูการผลิตอย่างเห็นได้ชัด จะทำให้มีการจัดการแปลง และบริหารเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วเราจะจดบันทึกรายจ่าย รายรับอย่างไร หนึ่ง คำนวณรายจ่ายประเภทต่างๆ โดยนำค่าใช้จ่ายปัจจัยการผลิต เช่น ค่าปุ๋ย และรายจ่ายของค่าแรงและค่าบริการ เช่น ค่ารดน้ำ ค่าเก็บผลผลิต ค่าจ้างใส่ปุ๋ย ค่าขนส่ง ที่เราจดบันทึกมารวมกัน ก็จะทำให้เรารู้ต้นทุนนั่นเอง สอง คำนวณรายรับ โดยนำจำนวนของผลผลิตทั้งหมด คูณกับราคาขายต่อกิโลกรัม และ สาม คำนวณหากำไรหรือขาดทุน โดยนำรายรับหักลบด้วยรายจ่าย เท่านี้ก็จะทราบถึงผลกำไรหรือขาดทุนนั่นเอง นอกจากนี้ หากต้องการรู้กำไรขาดทุนของธุรกิจ สิ่งที่เราควรคำนึงถึงนั่นก็คือ ต้นทุนต่อหน่วยของพืชแต่ละชนิด มีวิธีการคำนวณง่ายๆ โดยนำต้นทุนรวมทั้งหมด หารด้วยจำนวนผลผลิตที่ได้ ก็จะเท่ากับต้นทุนต่อหน่วย ตัวอย่างเช่น การปลูกกาแฟมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาท และเกษตรกรสามารถเก็บผลผลิตกาแฟได้ สามพัน กิโลกรัม เมื่อนำมาคำนวณ เกษตรกรจะมีต้นทุนต่อหน่วยในการปลูกกาแฟ สิบสองบาทหกสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม ต้นทุนต่อหน่วยตัวนี้เป็นตัวชี้วัดที่บอกถึงความสามารถในการแข่งขันทางการตลาดของเรานั่นเอง ลองมาดูการปลูกกาแฟของลุงชัยกับลุงมี ลุงชัยและลุงมีทั้งคู่ปลูกกาแฟเหมือนกัน ในพื้นที่ปลูกขนาดเท่ากัน ลุงชัยทำการจดบันทึกรายจ่ายรายรับ ส่วนลุงมีไม่มีการจดบันทึกรายจ่ายรายรับ ถึงช่วงเก็บเกี่ยว ทั้งคู่ขายผลผลิตได้ในราคากิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท และมีรายรับ ห้าหมื่น บาทเท่ากัน ลุงชัยนำรายรับมาหักลบกับรายจ่ายทั้งหมดที่จดบันทึก ปรากฏว่า ลุงชัยมีต้นทุนในการผลิตอยู่ที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม หมายความว่าลุงชัยมีกำไรจากการขายผลผลิตกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทนั่นเอง เมื่อลุงชัยรู้ต้นทุนในการปลูกพืชกาแฟของตนแล้ว ก็เริ่มวางแผนในการลดต้นทุน แล้วเพิ่มผลผลิตในฤดูต่อไปอีก เพื่อที่จะได้มีกำไรเพิ่มขึ้น ในขณะที่ลุงมีไม่ได้มีการจดบันทึก ทำให้ไม่รู้ว่าการปลูกพืชกาแฟที่ทำอยู่นั้นมีกำไรหรือขาดทุน จึงไม่สามารถวางแผนที่จะปรับปรุงการผลิตได้ เพราะไม่รู้ว่าที่ทำอยู่นั้นดีแล้วหรือยัง การทำรายจ่ายรายรับสำคัญต่อการทำเกษตรในเชิงธุรกิจ ทำให้เราตอบได้ว่าธุรกิจเกษตรที่ทำอยู่นั้นดีหรือไม่ มีกำไรหรือขาดทุน ทำให้สามารถนำข้อมูลไปใช้เพื่อวางแผนการผลิตในอนาคต ว่าควรจะปรับปรุงหรือทำให้ดีขึ้นอย่างไร เพื่อให้ธุรกิจของเรามีผลกำไรเพิ่มขึ้น เอ แล้วธุรกิจเกษตรของเราเป็นอย่างไรบ้างนะ แล้วได้ทำรายจ่ายรายรับกันหรือยัง?